ครับสวัสดีครับผม TC Channel นะครับ วันนี้ เรามารับประทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดกันนะครับ
บาท ป้าก็ไลฟ์สดเมื่อวานนี้นะคะที่ไลฟ์สดเมื่อวานนี้ว่าป้าไม่จ่ายเงินค่าก๋วยเตี๋ยวหนูหนูบอกก่อนนะคะว่าที่หนูไม่จ่ายที่ป้าไม่จ่ายเพราะหนูเป็นคนพูดเองพูดกับป้ากับลุงเองว่า
วันนี้ก๋วยเตี๋ยวเป็ด มี FC จากไหนเลี้ยงครับพี่
หนูอยากต้อนรับ
ที่หนูนา
FC
โอ้ FC
ต้อนรับทนายที่
คุณหนูนา salina นะครับ
ทนายลุงของลุงกับป้าที่อยากช่วยเพราะว่า
เป็นเจ้ามือเลี้ยงในวันนี้นะครับ
มันคือทำให้ลุงใช่ไหมทำ
เดี๋ยวเราได้กินก๋วยเตี๋ยวเป็ดกันนะครับวันนี้
เราช่วยอะไรลุงไม่ได้ เรื่องการกินขอให้เป็นหน้าที่หนู
นี่ครับ
ขอให้เป็นหน้าที่ของหนู
นี่ครับ
เพราะพวกหนูจะช่วยเรื่องเงินเรื่องอะไรพวกหนูไม่มีนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดน่าอร่อยนะครับ
ใช่
ฝีมือกุ๊ก
ใช่
นะครับ
ใช่แค่นั้นค่ะ
เนี่ยเราก็มาลงชื่อกันครับบรรดาเรายูทูบเบอร์ก็นี่ครับ
คือลุงจิมก็เห็นอยู่ว่าเราช่วยลุงมาตลอด
ช่วยด้วยใจ
มาถ่ายไหมมาถ่ายไหม
ใช่เราช่วยด้วยใจนะคะขอคนที่ป่วนที่
มาถ่ายลงซื้อ
นี่ครับ
ปั่นนะคะขอเข้าใจพวกเราด้วยนะคะ
เรายูทูบเบอร์ก็มาลง
ทุกวันนี้พวกเราก็นะคะ
นั่งทานกันนะครับ
ทน
เนี่ยหนูหน้าก็มา
ที่เหลือจะทนอดทนที่เหลือจะทนแล้วนะคะ
ลงแล้ว ลงให้ค่อยด้วย
ขอให้พวกคุณอย่าป่วนอย่า
ลงแล้ว
โอเคนะครับ
ปั่น พวกเราอีกเลยนะคะ และนี่อีกหนึ่งทางรอดของหนูนะคะลุงจิมมี่ นี่ค่ะ
ขอบคุณนะครับสำหรับ FC ที่เลี้ยง ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ